เอาตอนนี้นะคะเป็นเวลาเก้าโมงเราก็จะมากินอาหารเช้าที่ชุมพรนะคะ ก็มากินที่ร้านหอเจี๊ยะชุมพรค่ะ เป็นร้านติ่มซำตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีติ่มซำอะไรให้เรากินบ้าง ไปจ้า นะคะที่นี่นะคะก็จะให้เบอร์โต๊ะมาแล้วก็ไปหยิบติ่มซำใส่ถาดนะคะ แม่ชอบกินอันนี้ป๊าป๊ากินไหม
ไม่กินอ่ะ
กินไหมข้าว
เอามาอันหนึ่งก็ได้
บ้าจ่างนะ
เออ นี่มีหมั่นโถทอดด้วยนะครับ เอาไว้จิ้มกับนมข้นนี่
รสชาติของอาหารนะคะ ก็มีทั้งเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ อย่างเช่นเมนูแมงกะพรุนน้ำมันงานี้นะคะ ก็ไม่เผ็ดเด็กทานได้ แล้วก็ถ้าเมนูแซ่บๆเลยก็จะเป็นกุ้งนึ่งมะนาวค่ะ แล้วก็ปลาหมึกนึ่งมะนาวแซ่บเลย
เด็กทานได้ไหมคะ
เด็กทานได้ไหมคะ ไหนตักสิคะ เด็กตักกุ้งอบวุ้นเส้นใช่ไหมคะ มีกุ้งอบวุ้นเส้นให้เด็กด้วยค่ะ นี่ก็อาหารมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานกันก่อนนะคะ
ลองหม่ำไหมคะ
โอ้โห
โอ้โห กินสาหร่ายอันใหญ่เลยเหรอ โอ้โห
ดึง ดึงอ่ะ ดึง
กินเยอะขนาดนั้นได้ยังไง มันก็ติดคอหรอก อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นกินไม่ได้หรอกค่ะ อย่าไปกินเลย อิ่มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
ตอนนี้นะคะเราก็ขับจากชุมพรนะคะ ไปพังงา ระหว่างทางนะคะ เราก็เจอร้านกาแฟ เราก็เลยมาแวะพักกินกาแฟตรงนี้ก่อนนะคะ
เข้าไปดิ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจในร้านกาแฟนี้บ้าง ร้านกาแฟนี้ชื่อว่า Bridge Hill Cafe ค่ะ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ก็มีจุดตรงนี้ที่เป็นเป็นระแนงยื่นออกมานะคะ แล้วก็ มีเป็นเหมือนบันไดขึ้นไปบนท้องฟ้าเลย
มาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ มีอะไรบ้างดูสิ ข้างในร้านมีแอร์ให้นั่งนะครับ มีเค้กด้วยเห็นไหมคะ กินอะไรอยู่ฮะ มามามาเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปข้างนอกกันดีกว่านะ มีไฮไลท์เป็นบันไดสีขาวๆ ไป จะมีมุมที่เป็นบันไดนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบันไดกัน ไปดูซิว่าบันไดน่ากลัวเปล่า พาอายาไปด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าด้านล่างเขาจะมีตะข่าย นี่บันได โอ้โห เป็นวิวสวยมากเลย เดี๋ยวขึ้นไปบันไดกัน ใส่แว่นไหม ไม่ ไม่ใส่อ่ะ เดี๋ยวแสบตานะ ใส่แว่นก่อนดีกว่า ใส่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแสบตานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ ต๊อกแต๊ก ดูไกลๆมันน่ากลัวนะครับ แต่ว่าเข้ามาใกล้ๆบันไดจริงแล้วมันแบบว่า มันก็กว้างอยู่ กว้างอยู่เหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวดูนะ อุ้ยมันโยกอ่ะ ว้ายถ่ายเสร็จแล้วน่ากลัวมากเลยนะครับ มันโยกเยกโยกเยกยังไงไม่รู้อ่ะ ตอนเดินขึ้นมานี่ไม่เท่าไหร่นะ ขาเดินลงเนี่ย น่ากลัวมากๆเลย เพราะว่ามันไม่มีราวจับให้นะครับ ต้องระวังนิดนึง แถมบันไดเป็นสีขาวๆด้วย มองยากนิดนึงตาลายได้ ไปหลบแดดกันนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เราก็ได้มาถึงที่พักเรียบร้อยที่คาลิมารีสอร์ทเขาหลักนะคะนี่ค่ะที่พังงา เข้ามาถึงปุ๊บก็จะเจอเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็น rain shower ด้วย ก็มีส่วนที่เป็นแยกโซนระหว่างชักโครกกับส่วนที่อาบน้ำเปียกนะคะ ก็แยกกัน อ่างล้างหน้านะคะ ก็จะมี facility ต่างๆเลยนะคะ มีของครบให้ใช้เลยค่ะ และอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเจ้าตัวเล็กของเราคงจะเล่นแต่อ่างอาบน้ำอันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ มีขนาดค่อนข้างกว้างเลย เตียงใหญ่มาก ดูสิ เด็กชอบมากเลยค่ะ เตียงใหญ่เตียงนี้นะคะ มีตู้เย็น แล้วก็ชากาแฟอันนี้สามารถทานได้ฟรี แล้วก็ระเบียงออกไปชมวิวได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ขอออกดีกว่า ฝนตกอยู่ตอนนี้ ในส่วนของห้องนอนกับห้องอาบน้ำ มีกระจกนะคะ กั้นสามารถแช่น้ำไปด้วย แล้วก็ดูทีวีในห้องนอนไปด้วยได้นะคะ แต่ถ้าใครมากันเป็นครอบครัวแล้วเขิน หรือมาเป็นคู่รัก ก็ปิดม่านได้ ห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้อง type deluxe room ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราให้เด็กรีวิวความนุ่มของเตียงให้ดูนะคะ ก็ที่นี่มีคิดขับด้วยนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กอย่างเรามากๆเลย ดูสิ <laughs> มาถึงก็เล่นสไลเดอร์เลยใช่ไหม
อ่ะนั่งลง นั่งลง นั่งลง
โอ้โหโอ้โห
หนึ่งสอง ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Beach Bar แล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ห้ามเล่นมีด Beach Bar
เฮ้ย
ตอนนี้ก็จะมี Happy Hour นะ สองฟรีหนึ่ง
น่ากินทุกอันเลย
ช่วงไม่เกินหนึ่งทุ่มนะครับ
นี่นะคะ เครื่องดื่มที่เราสั่งมาในช่วง Happy Hour ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสองแถมหนึ่งค่ะ ก็จะมีทั้งเบียร์นะคะที่สั่งมาแล้วก็น้ำอัดลมนะคะ ซึ่งเหมาะกับครอบครัวเลยนะคะ ที่มาสามคน สองแถมหนึ่งได้สามเลยใช่ไหม อืม อาหารมาแล้วนะคะ เราได้สั่งแกงส้มกุ้งไปนะคะ แล้วก็โล
โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูตรงที่ White Beach เหรอ กันดีกว่าไป อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ มืดแล้วนี่ ตรงนี้จะเป็นโซนนั่งข้างนอก จะมีที่ให้จัมป์ด้วยนี่ จัมป์ในตะข่าย เดี๋ยวเราจะลงไปที่ beach ตรงนี้มันไม่ใช่ beach ที่แบบอยู่ตรงริมทะเลจริงๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่ปากน้ำเป็นคลองลงไปในทะเล เราอยู่ในคลอง
ต้องมาเดินเล่นตอนเช้าค่ะ พรุ่งนี้ค่อยเดิน ดูนะคะ พ่อลูกเขาเล่นน้ำกันค่ะ